กันกันแล้วนะเพราะว่าไอ้ความที่ท่านไม่ได้ทำงานมานานมากป่วยมานานเป็นสิบปีเนี่ย นะ แต่ปรากฏว่าญาติโยมตั้งแต่ยุคไหนต่อยุคไหนนะที่ เคยมาช่วยกันสร้างวัดตั้งแต่แรกๆนะทั้งโยมในเมือง นะทั้งชาวบ้านเราอะไรเงี้ยทั้งพระสงฆ์เองที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามานาน นะก็โผล่มาให้เห็นในงานในงานศพของท่านเนี่ยนะฮะ นะและที่สำคัญก็คือทีมกลุ่มของอดีตภรรยานะ คุณครูอรพิมเนี่ยนะ นะลูกชายทั้งสองคนซึ่งไม่เคยเห็นหน้าพร้อมตาพร้อมน้องพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้พร้อมทั้งหลานทั้งหมดก็มากันน้องชายซึ่งเป็น นะร้อยตำรวจก็เดินทางมาซึ่งไม่เคยเห็นหน้าเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้มากันหลายคน นะก็มาร่วมงานศพด้วย นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ เห็นแล้วก็ชื่นใจชื่นใจแทนหลวงพ่อนะ อาตมาเองก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอกนะเพราะว่า ญาติพี่น้องอะไรนี่ไม่ของหลวงพ่อเองเนี่ยก็ไม่ได้คุ้นเคยเป็นส่วนตัวอาตมาคุณครูพิมพ์นี่รู้จัก นะเพราะว่าเคยพาหลวงพ่อไปส่งที่บ้าน <laughs> ของท่านในตอนที่ท่านป่วยแล้วนะ นะอยู่ครั้งสองครั้งนะก็เลยรู้จักคุ้นเคยขอเบอร์โทรไว้ แล้วก็ได้แจ้งข่าวให้ทราบ ตอนที่ท่านมรณภาพแล้วเนี่ยนะ นี่ก็เล่าให้โยมฟัง นะมันมีความรู้สึกขึ้นมาในใจว่า นะ ทำไมผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีลูกชายสองคนตัวน้อยๆเนี่ยนะ นะพอบวชแล้วก็ตัดสินใจไม่สึก นะ ถ้าวันนั้นคุณครูพิมพ์ไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะหรือ เกิดความขัดแย้งต่อต้านอะไรขึ้นมานะท่านคงจะอยู่ยากนะเพราะลูกชายก็ยังเล็กอยู่ทั้งคู่นะอันนี้เท่าที่เคยได้ยินได้ฟังหลวงพ่อเล่าให้ฟัง ว่าบางครั้งท่านกลับไปเยี่ยมลูก นะไปเล่นกับลูกนะไปบอกให้ทำอะไรเด็กมันก็ทำ เวลาแม่มันบอกมันมันก็ไม่ทำเหมือนกันนะ นะทำไมฉันบอกมันมันไม่ทำทำไม หลวงพี่บอกมันทำไมถึงทำนะท่านก็พูดให้ฟังไม่มีจิตวิทยา ในการสอนลูกไว้อย่างนั้นนะมาบ่นให้ฟัง นะ ก็แปลว่าคือถ้า นะ นึกถึงใครนึกถึง พระนางมัตสี นะ นะนึกถึงพระนาง สิริมหามายาเหล่านี้นะฮะ นะที่ท่านเคยเป็นมเหสีของพระเจ้ามาก่อนอย่างนี้นะ นะถ้าท่านเหล่านี้คัดค้าน นะก็คงไม่มีพุทธเจ้าอ่ะ นะ ถ้าเรามองในมุมของโลกก็จะบอกว่าโอ้ทำไมผู้ชายคนนี้ไม่รับผิดชอบอะไรนะทำไมทิ้งครอบครัวมาได้ นะถ้ามองในมุมของธรรมก็ถ้าไม่มีหลวงพ่ออมรที่ ลูกเมียสละให้มาบวชได้ก็ไม่มีวัดวังหินวันนี้เหมือนกัน นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ ต่างมุมมองนะ เดี๋ยวเราจะมองในมุมไหนแค่นั้นเอง นะถ้าวันนี้ หลวงพ่ออมรยังเป็นนายอมร นะ ตายจากโลกนี้ไปนะก็คงมีญาติพี่น้องไม่กี่คนที่จะไปร่วมงานศพ แต่พอวันนี้เป็นหลวงพ่ออมรที่ อดีตภรรยาลูกหลานสละให้มาบวชให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ นะจึงมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะเพื่อนฝูงทั้งสายพระ สงฆ์ นะทั้งฆราวาสญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานของท่านอันนี้เห็นได้เห็นภาพได้ชัดเจน นะ นะถึงบอกว่า วันนี้ นะหลวงพ่อก็แค่ จากธาตุกลับไปสู่ธาตุทั้งสี่เหมือนเดิมแค่นั้นเอง นะอันนี้โดยกายภาพนะแต่ถ้าว่าโดยจิตวิญญาณแล้วเนี่ยหลวงพ่อ นะมาจากธาตุแล้ว กลับไปสู่ธาตุนะแต่ว่าทิ้งธรรมเอาไว้ให้เราได้ ตามรอยของท่าน นะ ใครที่เอ๊ะมีครอบครัวอยู่แล้ว มาบวชนะเอ๊ะจะอยู่ยังไงลูกเมียจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยนะก็คงจะคิดว่าถ้าอยู่แล้วมีประโยชน์มากกว่ามีประโยชน์ต่อสังคมมากกว่านะก็ควรอยู่ นะถ้าคิดว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามสบายแค่นั้นเอง นะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญบารมีของของแต่ละคนซึ่งมันไม่เท่ากันเนาะเราสะสมมาไม่เท่ากันนะก็ฝึกฝนตัวเองไปแค่นั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ นะตอนเช้าเราทำบุญนะพอ มาติกาเสร็จก็คง นะจะต้องเก็บกวาดเช็ดถูแล้วนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมี โรงเรียนสูงวัยพลายชุมพล มาฟังธรรมพร้อมทั้ง โรงเรียนผู้สูงอายุจากกงไกรลาศนะมาดูงานด้วยก็คงต้องใช้สถานที่โบสถ์ชั้นล่าง นะพวกเราก็จะย้ายอพยพไปตั้งแต่เย็นนี้แล้วนะที่ศาลาสามัคคีธรรมไปทำวัดสวดมนต์เย็นกันที่โน่น นะเย็นนี้หลังจากที่เราเผา ฌาปนกิจหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็จะเก็บกระดูกกันเย็นนี้แหละนะ นะเก็บกระดูกบรรจุ เก็บอัฐินะใส่โกศ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทำบุญเจ็ดวันเลยตอนเช้าคงทำบุญที่ นะหอฉันปันบุญด้านล่างเลยนะ นะทำบุญเจ็ดวันให้กับท่านเพราะว่าครบเจ็ดวันพอดีด้วยนะ นะทำบุญเจ็ดวันเสร็จก็จะบรรจุ อัฐิธาตุของท่านไว้ในเจดีย์ เจดีย์บรรพชนเนี่ยนะที่จริงสร้างไว้ให้ท่านมาเป็นสิบปีแล้วเจดีย์ นะ ตั้งใจไว้อย่างนั้นจริงๆนะตั้งใจไว้เอาไว้เก็บอัฐิธาตุของท่านแต่แรกอยู่แล้ว จนมีความรู้สึกว่าสงสัยจะได้เก็บอัฐิของเราก่อนซะแล้วบางหลวงพ่อก็อายุยืนมากเนี่ยนะไม่มรณภาพสักทีนะไม่ได้คิดแช่งท่านนะแต่ว่า มีความรู้สึกว่าโอ้วิบากกรรมของท่านเยอะเหลือเกินนะอยู่ก็ไม่ได้สุขสบายอะไรนะ นะทุกข์ทรมานจากอาการของโรค นะ แต่ว่า นะ วิบากกรรมของท่านนะ ในส่วนของอกุศลกรรมก็คงจะส่งยังส่งผลอยู่นะก็เลยทำให้ท่านต้อง อยู่ด้วยอาการติดเตียงอย่างนี้ยาวนานนะ นะก็เป็นนั้นว่าอันนี้ก็ นะพวกเราก็ศึกษาจากชีวิตของคนคนหนึ่งนะ นะซึ่งไม่ใช่ เรื่องน่าสนุกนักนะที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสุขผ่านทุกข์มาเยอะแยะมากมายนะ นะ ทำทั้งดีทั้งชั่วมาสารพัด นะ กรรมชั่วก็ส่งผลด้วยกรรมดีก็ส่งผลด้วยนะเราเห็นว่า นะส่งผลทางกายภาพของท่านทำให้ท่านต้องเจ็บไข้ได้ป่วย พูดจาใครก็ไม่ได้นะจำใครก็ไม่ได้นะในฝ่ายของกุศลกรรม ก็สังเกตได้ว่าคณะสงฆ์ อำเภอเมืองนะซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ของอาตมามากเมื่อคืนที่ท่านมาเป็น เจ้าภาพกันอาตมาคิดว่าคงจะมีพระเป็นตัวแทนมารูปสองรูปนะคิดไว้แต่แรกแค่นั้นนึกไม่ถึงว่า แม้กระทั่งหลวงพ่อเจ้าอำเภอซึ่งท่านเองก็อาพาธอยู่นะหลวงพ่อเชา นะ ก็ยังอุตส่าห์มานะหลวงพ่ออำเภอรองอำเภอทั้งสองรูป นะก็ยังอุตส่าห์มานะเจ้าหน้าตำบลหลายตำบลรวมถึง เพื่อนเก่าของท่านนะซึ่งเป็นรองเจ้าอำเภอกงไกรลาชสุโขทัยซึ่งเป็นพระธรรมทายาทรุ่นเดียวกัน เมื่อคืนนี้ก็เห็นนะซึ่งลืมไปแล้วว่าไปแล้วเนี่ยลืมท่านแล้วลืมท่านไปนานมากแล้วว่าท่านนานๆก็จะมาเยี่ยมกันสักทีหนึ่ง นะเมื่อคืนนี้พอเห็นท่านนึกออกว่าโอ้นี่เพื่อนเก่าของพ่อ นะ ซึ่งท่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองท่านอยู่ที่สุโขทัยใช่ไหมนะก็อำเภอกงไกรลาช ก็ยังอุตส่าห์มาเมื่อคืนนี้ นะเห็นก็รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจว่าเออคณะสงฆ์เอง นะเมื่อคืนเมื่อวานนี้นั่งคุยกับรองรองอำเภอ นะหลวงพ่อ เกษมว่าปีวิสัยนะ นะ ผมก็นึกว่าอาจารย์อมรนี่ย้ายไปอยู่วัดอื่นต้องนานแล้วไม่ได้ยินข่าวท่านนานแล้วนะ นะเพิ่งรู้ว่าท่านก็ยังอยู่ที่นี่มีพระคอยดูแลมีโยมคอยดูแลกันอยู่เนี่ยเออน่าชื่นใจนะ นี่ท่านพูดให้ฟังเมื่อคืนนี้ นะ มาถึงวันนี้กลายเป็นว่า เออพระนาสงฆ์ก็ยังไม่ลืมเรานะยังเห็นงานของเราที่เราทำกันอยู่นะ นะ ก็ยังมากัน เยอะแยะมากมายเมื่อคืนนี้จน จนห้องรับแขกไม่พอให้นั่งนะ ล้นออกมานอกห้องนะฮะ นะเจ้าวาดหลายวัดที่มาร่วม งานเมื่อคืน นะทั้งหลวงพ่อจังหวัดเองซึ่งเคยร่วมงานกับหลวงพ่อมรตั้งแต่สมัยเป็นเลขานุการเจ้าหน้าจังหวัด นะพิษณุโลกก็ได้กล่าวถึงนะท่านก็รู้จักกันมาก่อนแล้วถ้าจะว่าไปแล้วนะ นะก็อันนี้ก็ น่าชื่นใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมี หลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดมาเป็นประธานในการ นะเป็นประธานชาปนกิจเลยนะเพราะว่าเป็นศพพระก็คงให้พระนั่นแหละเป็นประธานเอง นะส่วนฆราวาสญาติโยมจะมีใครมาบ้างก็ก็ยังไม่ทราบนะเห็นว่าโยมจะเชิญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นะท่านทรงพลนะซึ่งมาทำบุญที่วัดเราบ่อย นะแต่ท่านจะว่างมาหรือไม่มีภารกิจ ทางราชการหรือไม่เนี่ยค่อยว่าอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็ นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใครที่มาก็จะเชิญกันแต่สำหรับที่จะวาง นะผ้า มหาบังสกุลทั้งหลายนะแล้วคงจะนิมนต์ พระมหาเถระซึ่งเป็นสายทางของหลวงพ่อทุกรูปที่มานะเป็นผู้พิจารณาผ้ามหาบังสกุล นะโดยมีท่าน นะเจ้าหน้าจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธาน นะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ห่มดองนะวันนี้นะ เพราะว่าเวลาเดินแห่ศพอะไรจะได้ไม่รุ่มร่ามนะเพราะว่า ทางคณะสงฆ์เองก็ห่มดองกันมาทุกรูปโดยส่วนมากนะ นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ห่มดองกันให้เรียบร้อย นะช่วงเช้านี่ยังไม่เป็นไรนะเพราะว่า ถือว่าเป็นการทำบุญภายในนะ นะแต่ว่าช่วงบ่ายตอนลงสวด มาติกากันเนี่ยนะห่มดองกันมา แต่โยมจะจะมีถวายผ้าบังสุกุลบนนี้เลยชุดหนึ่ง นะทุกรูปนะฮะรวมทั้งสามเณรน้อยทั้งหลายที่ บวชจูงหน้าไฟด้วยนะ นะทีนี้พอ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าย้าย นะบรรดา โต๊ะ ทั้งหลายเก้าอี้นะโซฟาทั้งหลายเนี่ยลงไปเอาสำหรับให้พระผู้ใหญ่ท่านได้นั่งกัน นะถ้าทำทันก็ทำเลยนะแถบนี้ได้เลยนะแถบของฆราวาสนี่ ย้ายลงได้เลยนะเช้านี้นะ นะ แต่ของพระสงฆ์นี่เอาไว้ก่อนเผื่อว่า สายธรรมของหลวงพ่อมานั่งกันตอนมาติกานะ นะอันนี้ก็แจ้งให้พระสงฆ์เราทราบนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน